พร้อมยัง ชิปส์ ของฉันมาดูสูงอย่างกับหอไอเฟลเลย ดูของฉันสิ เขียวปีแล้วแดดล่ะ <laughs> เล็กจังเบย โชว์ไม่เข้าข้างเลยอ่ะจริงด้วยใช้ช้อนส้อมกินชิปส์ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนละสิแง่ล่ะสูตรลับฉบับของฉันเองใครได้กินเข็ดทุกรายเอ้ยติดใจชัวร์ อืม อ่ามาสูตรลับฉันน่ะ เทลงไปให้หมดเลย กรุบกรอบมาก น้ำลายไหลแล้ว ใส่ซอสแหลมเลยไอเดียล้ำเลิศเวอร์ต้องอร่อยแน่นอน ใครได้กินจะต้องร้องขอชีวิตพวกมันกรอบมาก <laughs> กลิ่นก็หอมหอมน่ากินติดใจชัวร์ อร่อยฟินเวอร์ เอาล่ะตาฉันแจ๋ว เยี่ยมเลยเขียวปีขยี้ใจ กินเลยนะ งอมงอมงอมหุยรสชาติที่รอคอยกินอีกหน่อย ฮะมันหมดแล้วแย่จังเลยถ้าทำตามฉันตั้งแต่แรกก็ไม่หมดหรอก เออเอาไงดี yes แบ่งครึ่งเลิศ เอาละเริ่ม ประตูวิเศษแจ๋ว แค่นี้ก็แอบกินขนมของยายเฮนรี่ได้ตามสบายเลย <laughs> ยายนั่นไม่มีทางรู้หรอก อืม มีหัวขโมยงั้นเหรออย่างนี้ต้องเอาคืนร้อนๆอย่างนี้ต้องน้ำผลไม้ซะหน่อย จะได้สดชื่นซ่าๆไปทั้งตัวจำไว้ซะ เธอไม่น่าเลย เซ็งอ่ะ พร้อมอย่างเพื่อนๆลูกอมหลากสีของโปรด โปเชะ เหมือนที่คิดเอาไว้เลย สีเข้ากับเสื้อเราเลยเนอะ แบบนี้แหละที่อยากกินมานานแล้วกินก่อนแล้วนะโอ้ยลามน่าอร่อยกรุบกรอบมาก เอ้ยอร่อยจริงๆด้วยมัมเลยนะ น่ากินฟุดๆว้าวอร่อย <laughs> มาจะแกะแล้วนะ ตื่นเต้นจุงอ่ะ อันใหญ่มันเริ่มเทิมน่าจะอิ่มถึงชาติหน้าได้เลย โอ้ โชคดีจริงๆเลย ขอกินด้วยได้ปะ ไม่ไม่ให้กินอย่า เอางี้ดีกว่า ใช้แฟลชรัวๆเออแสงอะไรแสบตาไปหมดแล้วเรียบร้อยเสร็จฉันแน่ ตัดเป็นชิ้นให้หมดเลย แบบนี้เลย จับตาด้วยดีนะเอาสลับสับไปสับมาให้ตาลายเลย แค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าใครขโมยไป น่ากินมากหม่ำละรสชาติอร่อยสุดๆสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยค่ะ อืมมันจะมีอะไรแปลกๆช่างมันเถอะ กินเลยดีกว่า โอ้โห ฟินมากกรุบกรอบ เฮ้แดนนี่เอาอีกรอบมะ นี่เลยยิ่งตัดยิ่งได้เยอะแถมยังอร่อยติดใจเวอร์ ตัดให้หมดเลย เยอะพอสำหรับทุกคนละ เอ้าตกกระป๋องไปซะแล้วกินชิ้นใหญ่จุใจเยอะกว่าเดิมเหลือให้เฮนรี่หน่อยก็แล้วกันเนอะ เหรอไม่ไม่พอกันทียายหัวเหม็นเขียวเอ่ออุ๊ย และนี่คือชาเลนจ์ตกแต่งพิซซ่าหน้าลูกอมเริ่มได้เอ่อเธอเริ่มก่อนสิ มาแล้วมาร์ชเมลโล่ น่าอร่อยอ่ะ ดูสวยมากโชคดีอ่ะ ตาชนะ ชีสสีฟ้าแหวะกลิ่นแรงมากอ่ะ เออไม่ไหวแล้วโอ้จมูกด่วนทำบุญบ้างนะจ๊ะ เอาล่ะตาฉัน ช็อกโกแลตสีชมพูยังไม่ได้แกะซะด้วยสิปังมากอ่ะ ดูน่าอร่อยที่สุด อยากให้ลองชิมเลย เข้ากับพิซซ่าสุดๆ หัวหอมไม่รับไม่ได้นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย เออฉันได้ลูกอม สวยหวานน่าทานสุดๆวันนี้ดวงดีมาก หน่อย เอานี่ไปหมุนมาทางซ้ายซะหน่อยเตรียมตัว ปะปะป่าร่วงลงมา ลงพิซซ่าฉันพังพินาศลองชิมดูเพื่ออร่อยนะ ทำกันได้เออได้กลิ่นแล้วอยากจะอ้วก ตาเธอบ้างแล้วว้าวฮะกระดะ เย่ งม เออไม่มีพิซซ่าที่ไหนแย่ไปกว่านี้อีกแล้วเออทรมาน ยูฮูเครื่องดื่มเย็นๆจ้ะเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆตกแต่งได้เลิศสุดๆเลย ดูเยลลี่ลูกตานี่สิหวานเหนียวหนุบหนับสุดๆถึงจะประหลาดไปหน่อย เบิ้ลสองไปเลยค่ะพี่ขาอืม ฉันบ้างนะมาไม่เกลี้ยงเลยอร่อยเฮ้ยน่าขนลุกจับมาเลยค่ะพี่ขา เดี๋ยว ต้องมีนี่ก็บอกดูดน้ำดูดจุดๆขึ้นมาเลย จากนั้นก็ใส่ลงไปแบบนี้ จะต้องเลิศแน่ ตาสะบม ลูกตายักษ์อร่อยอ่ะฉันก็ขอลองบ้างสิ จัดไปเลย ต้องแบบนี้น้ำสีชมพูตื่นเต้นอ่ะ ฉีดลงไป ชุดจะเต็มเลยนะ หนักเหมือนกันนะเนี่ยใหญ่มาเริ่มเทิมน้ำหม่ำชะมัดเพิ่มอีกหน่อยสิแน่นะวาว เออเดี๋ยวนะมันดูท่าไม่ดีแล้วแบบนี้กระจุยแน่เลยมันกำลังจะระเบิดแล้ว เฮ้ยลูกตาระเบิดเละตุ้มเป๊ะเหลอะเถอะไปหมดเลยให้ตายซิ เปิดเลยนะ ฉันก่อนหู น้ำหวานกับลูกอมเหรอ เยี่ยมไปเลยอะ ตาเธอละ ได้สองสีงั้นเหรอ กินเลยดีกว่าว่ามะ ฮะโดนไฟดูดอะทำไมแต่ลูกอมไม่ได้เลยอะแก้วยักษ์นี่มันมาจากไหนกันนะเอาไว้ทำอะไรอะเอางี้ ไฟดูดดีนะก็ดูดมันกลับซะเลยสิเอาใส่ไว้ในแก้วให้เต็มหอฉลาดมาก อัจฉริยะเลยอะ ถ้าใช้หลอดดูดเราก็ไม่ต้องโดนไฟดูดมือแล้วสินะเอาใส่ให้หมดไปเลยทีละนิดถึงจะช้าหน่อย แต่ว่ามันปลอดภัยชัวร์ เสร็จเหลืออีกขั้นตอนเดียวโซดาไงมาทำค็อกเทลในตำนานกันเลยเทลงไปได้เลย <laughs> เร่อเร่อเร่อ ค็อกเทลร่วมสาบานต้องกินให้หมดอย่าให้เหลือสักหยดเดียวคือไม่ใช่อะไรของมันแพงนะโอเค สดชื่นเวอร์ High five <laughs> อ่าทำอะไรกันดีอะ เฮ้ย มาเล่นปิดตาชิมอาหารกันมา ได้ perfect ทีนี้ก็เลือกมาจิบสักขวด อืมแดงเหรอเลือกได้ดีนี่นา <gasps> อร่อยมาก แค่นี้ยังไม่พอยังขาดรสชาติแปลกๆอีกอะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้เลย เอาเลยจ้าหอม <laughs> ปั่นปั่นปั่น หยุยหัวหอมโซดานี่นะแค่คิดก็แหวะแล้ว perfect กินแบบ เออเอาเลยนะ แหวะเฮ้ยมัน กลิ่นขมขมมาก ทุกคนครับอากาศในห้องนี้เต็มไปด้วยพิษ เราจะต้องกักตัวคุณจนกว่าจะมีประกาศเพิ่มเติม ก็ได้ดื่มให้แล้วกันนะ อืม กันได้เวลาปาร์ตี้พิซซ่ากันแล้วสีสันช่างสดใสตาลายไปหมดแล้ว และจมูก ก็ได้กลิ่นอันหอมเย้ายวนใจเข้าใจฟินปะกัดสักคำใช่ ให้ดาวพิซซ่าไปเลยสิบเต็มสิบไม่หักเลยค่ะโลกจะต้องรู้ ยายเคลลี่มัวแต่เมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนอยู่นั่นแหละ และรู้หรือเปล่า โอกาสนี้จะเหมาะเหมาะกับการปฏิบัติการจิกพิซซ่า มาหั่นซะก่อน แต่ไม่ใช่หั่นธรรมดานะ หั่นพิซซ่าตรงกลาง เอาออก แล้วก็เอาชิ้นต่อไปมาต่อกัน ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยสดๆเลยอะ ดูท่าจะอร่อยเหาะเลยนะเนี่ย โหยเด็ดมาก ในที่สุดก็วางสายซะแล้วสินะ เอ่อ มีอะไรแปลกๆอะจำได้ว่าพิซซ่ามันไม่เล็กขนาดนี้นี่นา <gasps> เฮ้ย ต้องเจอนี่ แตงโมเพิ่มเส้นชีส แล้วก็ท็อปปิ้ง แค่นี้ก็อยากจะแหวะ <laughs> ลอลี่จ๋าอยากจะลองดูสักชิ้นมาเอาเลย เรื่องกินนะขอบอก โอ้โห ตายแล้ว อี แตงโมกับชีส เฮ้ยแย่สุดติ่ง <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนุกไปด้วยกันนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ไง แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บาย <laughs>